แอร์มิตซูนะครับ รุ่นที่เป็นแผงอลูมิเนียมนะครับ คอยล์ร้อนอลูมิเนียมนะ ส่วนมากนะครับ สี่ ปี ห้า ปีนะครับ เราก็จะเจอแอร์ไม่เย็นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรอยรั่วตรงนี้นะ ที่ช่างเคยเจอบ่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้แหละเนาะ ตรงนี้เลยที่เจอกันบ่อยๆอ่ะนะครับ เราก็ต้องใช้ไนโตรเจนในการอัดรั่วนะครับ ถึงจะเจอนะ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน แต่เท่าที่เจอบ่อยนะจุดนี้นะครับ พอมาหาก็เจอจริงๆนะ ตัวนี้ก็อายุ หก ปีนะครับ เจ็ด ปี หก ปีนะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แอร์ปี สิบหก นะครับ หก ปีพอดี หลังจากที่เราเจอจุดรั่วนะครับ เราก็ต้องทำการเบิกอะไหล่นะครับ เบิกอะไหล่มาเรียบร้อยนะ กล่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เราก็ต้องมานะครับ แกะบอดี้ของเครื่องนะครับ แกะทุกชิ้นนะครับ พร้อมที่จะเชื่อมอันเดิมออกนะ แล้วก็เชื่อมตัวใหม่เข้าไป ตอนนี้เราแกะพร้อมทุกชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เชื่อมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวเดิมก็ลงกล่องไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการประกอบนะครับ พร้อมกับทำการแวคคัมระบบนะครับ เริ่มทำการแวคคัมนะครับ ก่อนที่จะเติมน้ำยานะครับ เราต้องทำการแวคคัมก่อนนะ ช่างบอสก็จะต่อเกจนะครับ มาที่เครื่องแวคคัมนะครับ แล้วก็มีการจับประสิทธิภาพการแวคคัมด้วยไมครอนเกจระบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเครื่องพร้อมกันไปด้วยนะครับ เราแวคคัมได้ที่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการ ทำระบบแวคคัมนะครับ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้นะครับใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ที่ ที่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 เท่าไหร่ นี่นะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง กิโล นะครับ สี่ร้อย กรัมนะครับ มานะครับ เราก็จะ เซตเครื่องชั่งนะครับ เปิดเลย อ่ะเทไว้ สี่ร้อยสิบ กรัมนะครับ ช่างบอสใช้ อาร์ สามสิบสอง ของ Total Line นะครับ ลูกค้าครับ พี่ครับ ขึ้นเบเกอร์เปิดแอร์ ตอนนี้นะครับไม่ได้เปิดแอร์นะ เราเติมแบบ ตั้งถังปกตินะครับ น้ำยาจะเข้าได้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดแอร์แล้วก็ให้มันค่อยๆดูดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ได้ที่หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ เดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เติมน้ำยาเสร็จนะครับ ก็สภาวะปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องเดินเงียบเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเสียงสั่น นะครับ บอดี้ไม่สั่นไม่โยกนะ ไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ เดินนิ่งนะครับ นิ่งๆเลยนะ บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ยี่สิบสอง สอง ยี่สิบสอง นะครับ ช่างบอสได้ทำการซ่อมแอร์มิตซูนะครับ โดยการ เปลี่ยนแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ติดต่อช่างบอสได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ